อันยังค่ะทุกคนมีนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าโรงเรียนนะมันเปิดเทอมไปหรือยังนะแต่น่าจะเปิดไปสักพักแล้วนะ ก็เลยแบบว่าเอออยากแต่งแบบ back to school อะไรอย่างงี้ ก็แบบย้อนวันวานมาก ตอนนี้ก็คือรู้สึกแก่มากๆ แล้วก็อยากรู้เลยว่าเออถ้าช่วงเวลาเนี้ยแบบย้อนกลับไปช่วงนั้นอะมีนาแต่งหน้ายังไง แต่ถ้าแต่งคนเดียวมันก็ไม่สนุกไง ก็เลยเอารุงริงมาด้วยนะคะ
เอ๊ะ
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนนะอันนี้คือลุงนะคะ คือเพื่อนสนิทมีนา ก็ถ้าใครดู vlog หรือดูอะไรเงี้ยก็จะเจอลุงบ่อยๆ ก็เรารู้จักกันนั่นแหละช่วงมปลายแล้วก็สนิทกันยาวเลย เพราะเราไม่มีใครคบ
ไม่มีเพื่อนคบ
They ask you how you are, you just have to say that you're.
ปกติโรงเรียนจะเข้าแถวประมาณ
เจ็ดโมงสี่สิบ
ก็บ้านมีนาอยู่พระรามสามอะซึ่งมันใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนประมาณสามสิบนาทีประมาณเออแต่ถ้ารถติดเนี่ยก็คือสี่สิบนาที
ของลุงคือแบบลุงตื่นเจ็ดโมงเลยอะ
ไม่เพราะเออว่ามันใกล้
บ้านลุงใกล้อะสิบนาทีก็ถึง
ก็ถ้าแต่งเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่แบบสมจริงเท่าไหร่แล้วก็ต้องแบบว่าจับเวลากันนิดนึงเพราะเราต้องแข่งกับเวลา
ได้ ก็ถ้าเป็นลุงแต่ก่อนลุงก็เนี่ยเสร็จเลยไปเลย
<laughs> วันนี้มันเกินไปกูบอกว่าย้อนมันย้อนวันวานอ๋อต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนเราเด็กนักเรียนผู้หญิงจะปล่อยผมกันปล่อย
อ๋อ แต่ก่อนรถปล่อยไม่ได้ปะ
ปล่อยกูก็ปล่อยแต่ปล่อยปล่อยในห้องเรียนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมัด มัดรวบมัดอะไรก็ว่าไปอยากมัดอะไรก็ทำ
มัดสูงเน้นสูงตึงรวบตึง
ไปยังป่ะหนึ่งสองสาม แพ้โดนทำโทษ
ขอก่อน โอเค
นี้แม่จะลงเป็นสกินแคร์ก่อนนะคะใช้เป็นอินนิฟรีนะ
ขอ มึงลง skincare ด้วยเหรอกูแบบกันแดดเลยอะ
อีเหี้ยมึงโกง
กลางคืนบำรุงมาแล้ว เราต้องใช้ skincare ของเรา
นี่ว่าคนลงสกินแคร์เพราะว่าเราเรียนห้องแอร์
คือแบบเด็กแบบไม่ค่อยบำรุงไม่ค่อยแบบทาตอนสมัยเรียนอะเป็นคนว่า แล้วก็ cushion เลยค่ะ
โอ้เป็นหน้าครีมกันแดดนะ
cushion ไว้นี่
ใช้ของมิซูมิ
จำไม่ได้ว่าตอนเด็กๆใช้อะไรอ๋อแล้วตอนเด็กๆไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้เลย กันแดดแล้วก็ไปเลย
ไม่พูดไม่จาแค่แข่งแต่งหน้า เอ้ยแต่ช่วงวัยเรียนมีนาสิวเยอะมากเฮ้ยแต่เชื่อป่ะมีนาไม่ค่อยเข้าคลินิก ไม่ค่อย
ไม่ค่อยน้อยมีนะเข้าน้อย
เออไม่ใช่อะไร ไม่มีตังค์
กลัวเป็นคนแบบหน้ามันแต่ว่าไม่ค่อยมีสิวเนาะแปลกมาก
เออลุงไม่มีสิวโชคดีมากเลยมีนามีสิวผิวแพ้ง่าย
ตบ ตบเข้าไปเลยค่ะ
ต่อมาก็จะใช้เป็น cushion นะคะของ
แล้วคอนซีลเลอร์เบาๆ
Amuse แต่จริงๆอันเนี้ยมีนาไม่ค่อยเชียร์แต่ว่ามีนามี cushion เดียวเนี้ยเพราะว่าของ Amuse เนี้ยคือมันแบบฉ่ำเวอร์แต่ว่ามีนาผิวแบบแห้งอะแล้วอยู่ในห้องเรียนแบบห้องแอร์ทั้งวันคือถ้าเป็นแบบมีนาตอนนี้ถ้ากลับไปเรียนนะก็คงใช้ cushion เพราะว่าไม่ไหว
แปะคอนซีลเลอร์ตรงแบบ มันเป็นอย่างเดียวคือเป็นรอยแดงอะเป็นอะไรก็ไม่รู้แดง
แล้วห้องเรียนอะโอ้โหเปิดแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ต้องทาครีมกันแดดนะ teacher เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เขาชอบเปิดกระจกห้องเรียน
ไม่เราไปนั่งตรงนั้นเอาจริงพวกลุงโตได้ไม่ใช่พนมนะสั่งเคราะห์ ลุงว่าคนใช้ครีมปัดตั้งแต่เด็ก
ไม่น่าใช้ครีมบัตรไม่รอดนะ เพราะว่าเป็นคราบ แต่จริงๆแล้วอะถ้าตอนวัยเรียนของมีนา แค่ลงคอนซีลเลอร์ แล้วก็แป้งพับ แล้วก็เขียนคิ้ว จบ ทาปากด้วย ปากซิด
ใช่ตอนเด็กๆอ่ะลุงไม่แต่งหน้าไปแล้วมีนาก็จะแบบว่าเออมึงลองแต่งบ้างมึงหัดทาครีมกันแดดบ้างนะ
มึงแต่งบ้างก็ได้
เออใช่มึงแต่งบ้างก็ได้มึงแต่งเถอะเพื่อนบอกว่ามึงแต่งเถอะ
เหมือนป่วยเลยอะ แต่งไม่ตั้งเยอะ
ชีวิตต้องการการนอน
คอนซีลเลอร์นะคะ ใช้เป็นของ Chanel
ผมนับถือนะถ้าต้องแบบแต่งบ้างตื่นกี่โมง
มีนาตื่นตีห้าสี่สิบ
โอ้โหกำลังฝัน
คือนะคือนะชอบติดแบบ ถ้าช่วงเรียนอะช่วงช่วงมปลายอะจะจะแบบโหอ่านหนังสือแบบโหดมาก อืม
อ่านอยู่มั้งจริง
ตกด้วยประเด็น อ่านทำไมก็ไม่รู้ย้อนเวลากลับไปได้ตัวเองก็จะบอกว่าไม่ต้องอ่านขนาดนั้นลูก ไม่ต้องขยันมาก
อันนี้ทายแชโดว์เลยค่ะของอะไรเนี่ยเพอริเพล่า
คอนซีลเลอร์ไม่น่าเสร็จแล้ว แต่สิวไม่น่าคงไม่ได้ปิดอะไรเยอะ เพราะว่า
ถ้าเป็นทุกวันนี้แต่งไปก็คงประมาณนี้ลงอายแชโดว์เบาๆ
ถ้าไปโรงเรียนไง ห้านาทีมันพอเหรอ มันไม่พอ ไม่เพราะตอนนี้เราแต่งกับตอนเราเรียนมันไม่เหมือนกันไง
ลืมหมดแล้วว่ามึงจับเวลาลืมหมดเลย <laughs> ว่าต้องทำอะไรบ้าง
มีนาลงแป้งฝุ่น
อ๋อลุงแบบ
ของรีคอนเซ็ปต์
เป็นคนชอบปัดแก้มอืมนี่ของทีคอนเซ็ปต์คุ้มมากใช้จนแบบ
อ้าวมันไม่พอ
มึงจะเป็นสภาพนี้เหรอ
อีกห้านาทีแต่เวลาไป
มึงจะเป็นสภาพนี้เหรอคิ้วเลยแล้วกันทุกคน
กูยังลงแป้งอยู่เลย
ดูว่านี่แหละของอะไรน่ะ
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปิดไม่น่าอะไรอะลงปากเลยแล้วกัน
อีตูดี้
เดี๋ยวคิ้วมาทีหลัง
คิ้วไม่ต้องมีวะล่ะ
ไม่น่าปากใช้เป็นของ Amuse นะคะนี้สี ไม่รู้อะไม่รู้อะเดี๋ยวขึ้นมาให้นะ
จริงๆนะตอนมัธยมอ่ะก็ไม่แต่งหน้าเลยจนเพื่อนบอกว่าให้แต่งพอมหาลัยอ่ะก็คัดจนเพื่อนบอกให้พออ่ะ <laughs> มหาลัยปีหนึ่งคือเลวร้ายมากอ่ะคือรู้ว่าเหมือนแม่งชีวิตอันอันอ่ะชอบแต่งหน้าไงแต่แบบไปโรงเรียนแล้วตื่นไม่ทันแล้วก็แบบว่าเกลียดแต่งด้วยเดี๋ยวโดนดุอะไรเงี้ย
หุยกลับกันตอนเมนาอยู่มหาลัยคือแต่งน้อยกว่าเดิมอีกอะแต่งน้อยมากทาคอนซีลเลอร์คิ้วแล้วก็แป้งฝุ่นแล้วก็ปัดแก้มนิดนึงเออแล้วก็ปากจบแค่นั้นอะ
เออ
บลัชออนเมนาใช้ของ Three Concept นะคะนี้สี New Take Face Brusher เอาอีเหี้ยไม่ใช่โทษ Slide Slowly นะคะนี้
ตอนเด็กๆถ้าสมมติว่าลุงไม่ไปโรงเรียนนะมีนาก็จะแบบบางทีก็จะหยุดตามถ้ามีนาไม่ไปลุงไม่ไปเลยในวันนั้น
เพราะว่าอะไรรู้ไหม โอ้โห กูโดนเลงเละเทะ แล้วมินาก็เขียนคิ้วดินสอนะคะ
แล้วก็
ตอนที่อยู่เรียนมินาใช้เป็นฝุ่น แต่ว่าบางทีมันหลุดไง ถ้าแบบว่าไปเรียนพิเศษต่ออะไรเงี้ย เพราะว่าปกติเรียนพิเศษเสร็จเราจะชอบไป มีนาชอบไปสยาม ไม่ได้ไปเที่ยวนะ ไปเรียน
อืมมีนาบ้านเรียนพิเศษมากแบบเรียนเยอะมาก
เรียนเยอะมากมาก กำลังคิดอยู่จะไปเรียนแต่งหน้าดีไหม ขอเรียนแต่งหน้าสองหมื่นคุ้มปะล่ะ คิดอยู่เนี่ยสองหมื่นนะกูซื้อกูซื้อกระเป๋ารองเท้าหรือว่า หรือว่าไปเรียนแต่งหน้าดี แล้วแต่งกันนานขนาดนี้เลยเหรอของจริงอะ
เราปัดขนตาปะโดยปกติ
ถ้าตอนนี้นะถ้าไปโรงเรียนตอนนี้นะมีนาไม่ปัด
หมายถึงว่าถ้าตอนเนี้ย ก็อยากปัด
นี่ว่ามันใช้เวลาขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ปะเราใช้ของที่มันเริ่มติดทนเว้ยเอาจริงไม่นะแค่นี้เสร็จแล้วอะนับนับว่าเสร็จยังอ่ะยังก็ได้
เหลือเวลาเหลือเวลาเหลือเวลา
ไอ้ใกล้แล้ว นี่ถ้าเกิดเราแต่งสิบนาทีนะเนี่ย
อืม ลุงก็อยากปัดขนตาถ้าย้อนเวลากลับไปได้ถ้าแต่โรงเรียนมันก็ไม่ให้ปัดหรอกเอาจริง
มีนาเพิ่มแล้วกันอายแชโดว์นะคะของ B Concept เป็นสีกิเบิลชมพูอ่อนๆ เพื่อมันไม่ให้มันแบบว่า เออ ให้มันมีสีสีหน่อย ถ้าไปโรงเรียน
เราฟื้นเลยถ้าเรามีขนตาชีวิตฟื้นเลย
ไม่น่าขนตาตกไง ก็เลยแบบไม่อยากปัด เออ พอมีอายแชโดว์หน่อย ค่อยดูเป็นสีขึ้นหน่อยโอเคไม่น่าถือว่าเสร็จละ
เย่
เย้
สิบนาทีถือว่าเร็วอยู่นะเพื่อน
ก็ finish look ก็จะประมาณนี้นะคะ
มึงต้องขึ้นรูปสมัยที่เราเรียนอะ
เด็กๆ โอ้
โห
ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราย้อนวัยกันหน่อยนะ
ได้
ไปสยาม ใช่ แล้วก็ไปหาอะไรกิน แต่ตอนนี้เหมือน ตอนนี้เหมือนโซมาก
หืม ทำดีนะ
เออ ทำไมตอน
ถ้าแต่ก่อนก็โอ้โหไม่ได้ไปอยู่ดีอะ
โอ้เอา
<laughs> แม่ไม่ค่อยให้ไปไหนเลย
แอบอิจฉาเด็กยุคนี้นิดนึง เจออะไรที่มันพัฒนาแล้ว <laughs> เจอผู้คนที่มันพัฒนาแล้วด้วย ปกติถ้าวันนั้นเราจะไม่ได้ขับรถ ยังไม่ได้ขับรถ บีทีเอส
เรา บีที เอส เราเด็ก B
มีนาไม่ได้ขึ้น บี ที เอส มาอุ้ยตั้งแต่กูขึ้นมหาลัยอะ
สี่ห้าปีแล้วอะ
เออมีนาไม่ได้ขึ้น บี ที เอส มาแบบ สี่ห้า ปี แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ เรามาดูกันก่อนดีกว่านะว่า ถ้าเป็นพวกเราสมัยนั้นอะเราจะพกอะไรไปบ้าง แต่ในนี้คือกระเป๋าอะมันจะเป็นเวอร์ชันที่เราอัปเดตเออ ให้มันทันสมัยหน่อย
เออ
เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะพกอะไรไร้สาระ เออ แต่เป็นเวอร์ชันนี้ไง ถ้าเราเป็นแบบย้อนวัยพกอะไรบ้าง เหตุผลที่มีนาใช้กระเป๋าผ้านะคะ เพราะว่ามันสะดวกดีนะ แล้วก็สะดวกกว่ากระเป๋าเป้นะ แล้วก็ปกติเวลาเลิกเรียนเนี่ยมีนาก็จะไปเรียนพิเศษต่ออะไรเงี้ย มันก็จะใส่แบบเออสมุดหนังสือเรียนพิเศษได้ด้วย คือโรงเรียนมีนามปลายอ่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องเอาหนังสือแบบแบบของที่โรงเรียนอะกลับบ้านทุกวันไง เออทิ้งไว้ที่โรงเรียนได้เลย มีนาก็เลยใช้เป็นถุงผ้า Kid from Seoul นะคะ ทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวมีนาทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะคะ อย่างแรกนะคะมีนาก็จะตกแต่งด้วย นี่ซิทลินนะคะมีนาได้มาตอนไปโอซาก้าของที่จะพกไปสยามวันนี้นะคะ ก็ ลูกอม แอลกอฮอล์ ยาดม กระเป๋า เครื่องสำอาง power bank มาแล้ว คือถ้าจะใส่หนังสือก็ใส่ได้นะคะ แต่ไม่เอาไป
ถ้าเป็นลุงตอนเด็กๆลุงก็คงใช้เป้อะทุกวันนี้ลุงก็ใช้แค่แบบเนี่ยแหละพกพาง่ายๆถืออันดับแรกของลุงกระเป๋าตังค์ผ้าเปียกสเปรย์พ่นจมูกโควิดฟังลิปสติกยาดม แมสเอาไว้เปลี่ยน
อีแก่
เอออย่างแก่นี่แล้วก็มีแป้งกับที่ปัดแก้มทุกวันนี้พกแว่นกันแดดด้วยค่ะคือแก่ไปหน่อยมองไม่เห็น
ยาดมด้วย
ตามันไม่สู้แสง power bank ลุงไม่ค่อยพก นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของลุงสเปรย์แอลกอฮอล์ <laughs> ที่หยดซ่วม
ที่หยดซ่วม
ใช่คือเคยไปเข้าห้องน้ำแล้วเจอคนหนึ่งเขาแบบว่าแบบเขาคงปล่อยหนักมากแล้วลุงก็รู้สึกว่าลุงไม่สามารถที่จะเข้าได้ลุงก็เลยกลัววันหนึ่งลุงจะต้องเผชิญอะไรอย่างเขาแล้วลุงไม่อยากให้ใครมาได้กลิ่นของเรา มันเลยเป็น item ที่แบบติดตัวลุงที่แบบ ถ้าโทรศัพท์กับนี้ก็เลือกอันนี้
เชี่ย เปิดโลกสัตว์
จริงๆแบบว่ากลัวมากอ่ะต้องแบบติดติดตัวเลยไม่ได้นะแบบ
จริงเหรอ
จริงติดไม่ได้ค่อยได้ใช้แต่ว่า
กูไม่เคยเห็นใคร
แต่ว่า มีแล้วอุ่นใจไม่มีคือแบบไม่ได้เลย
จริงไหม
จริง ไม่ได้เลยพกทุกอย่าง
จ้ะ ว้า นี่ดีกว่า อืมน่ารัก
ถ้าแต่ก่อนสยามเป็นเหมือนตอนเนี้ยคงแบบดีอ่ะ
คงมาทุกวันเลย
มาไม่ได้แม่ไม่ปล่อย
They ask you how you are, you just have to say.
เดี๋ยวเรามีภารกิจต้องทำนะคะ ก็คือเราจะไปถ่ายรูปที่พารากอนนะแล้วถ่ายมีนากับลุงคู่กันย้อนวัยน่าจะไปหาอะไรกินละเพราะว่าเหนื่อยค่ะตอนนี้
อืม เก็บแรงมาก แดดแรงมากเวอร์โอ้ยร้อนไหน ไอ้เหี้ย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 
ลุงรักแร้กูเปียก
มองกูทำเหี้ย
Popping bottle champagnes all night.
เชสเตอร์กิลโกโก้
Running up your mouth like it's all fine. She looking like a ah, she looking like a in a skirt tight. 너 뭔데 자꾸 어쩌고 저쩌고 입을 놀리는 거야? 너
ถ้าเมื่อก่อนก็จะถ่ายตู้คุริคุระมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ถ่ายเป็นตู้สติ๊กเกอร์อย่างนี้แทนย้อนวัยสุด
มันพัฒนามากอ่ะ
ย้อนวัยสุดๆไปข้างในคนเยอะอะ
Oh, 다 나답게. Every day and night.
ปกติถ้าไปเรียนเราก็จะออกมากินชานมไข่มุก แล้วก็เรียนพิเศษแล้วกินข้าว
เออแล้วก็กลับบ้านกลับดึกวะ เวลากลับบ้านอ่ะ
ไม่ดึกแม่แม่กลับดึกแม่ไม่น่าดุมากเมื่อก่อน
แม่ลุงไม่ดุ <laughs> ไม่ให้ออก <laughs> เหมือนตอนเรียนมาสยามไม่ถึงสิบครั้งอะชีวิตอะถ้าไม่ต้องลงเรียนพิเศษอะจริงๆแม่ไม่น่าห่วงเสียคนนะเพื่อนก็ไม่ค่อยมี
แต่ประเด็นคือมาเรียนอะก็ไม่ได้มากับเพื่อนนะคนเดียว
ไม่บางทีเจอชอบเจอบอกว่าอย่าไปคบเพื่อนไม่ดีไม่พวกกูเนี่ยแหละไม่ดีไม่พวกกู
ไม่มี เพื่อนอะไม่คบเราระหว่างรอแดดลงกว่านี้นะคะเดี๋ยวออกไปถ่ายรูปแก่แล้วไม่ใช่อะไรแดดเจออย่างนั้นมีนาไมเกรนจะมาไอ้นั่นก็
มองไม่เห็น
เออตาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้มีนาก็อยู่ตรงลานพารากอนนะคะทุกคน ตรงนี้คือแลนด์มาร์คที่ต้องถ่ายสมัยเรียนคือเราต้องถ่ายก็
ฮิปทุกจุด
เดี๋ยวถ่ายรูปกันตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะก็คลิปโอ้ยกระโปรงจะเปิด <laughs> คลิปก็จะจบลงแค่ตรงนี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะก็ยังไงก็มึงจัดผมให้กูหน่อยก็ฝากกดไลค์
กดแชร์แล้วก็กด Subcribe ด้วยนะคะ
<laughs> ทำดีทำดี
ได้ปะได้ปะ
โอเคเจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบาย
สวยงาม
I'm driving in the dark and sitting on your drive. And I hit the brake. My